เอ็นไม่ติด โดนพ่อด่า โอ้แม่จ๋าอย่าตีหนู ดูตำรามานมนาน นานจนหัวทู เรียนไม่เก่ง เซ็งหัวอก
สวัสดีครับท่านผู้ชม ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ The Filipino รายการที่จะทำให้ท่านผู้ชมรู้จักกับประเทศฟิลิปปินส์ ฟิลิปปินส์ ชื่อทางการคือ สาธารณรัฐฟิลิปปินส์ เป็นประเทศที่ประกอบด้วยเกาะจำนวน 7,107 เกาะ ตั้งอยู่ในมหาสมุทรแปซิฟิก มีกรุงมะนิลาเป็นเมืองหลวง สเปนและสหรัฐอเมริกาได้ครองฟิลิปปินส์เป็นอาณานิคมเป็นเวลานานถึง 4 ศตวรรษ และเป็นสองอิทธิพลใหญ่ที่สุดต่อวัฒนธรรมของฟิลิปปินส์ ประชากรในประเทศฟิลิปปินส์ส่วนใหญ่นับถือศาสนาคริสต์ การปกครอง ระบอบประชาธิปไตยในรูปแบบสาธารณรัฐ มีประธานาธิบดีเป็นประมุข ภูมิอากาศ มรสุมเขตร้อนได้รับความชุ่มชื้นจากลมมรสุมทั้งสองฤดู ได้รับฝนจากลมพายุไต้ฝุ่น และดีเปรสชัน มีการใช้ภาษามากกว่า 170 ภาษา ใช้ภาษาฟิลิปปิโนและภาษาอังกฤษเป็นภาษาราชการ มีภาษาประจำชาติคือภาษาตากาล็อก สกุลเงิน เปโซฟิลิปปินส์ ซึ่ง 1.4 เปโซฟิลิปปินส์ เท่ากับ 1 บาทโดยประมาณ มีดอกพุดแก้วเป็นดอกไม้ประจำชาติ และสัตว์ประจำชาติคือ คาราบาว ซึ่งเป็นภาษาตากาล็อก แปลว่ากระบือหรือควาย เมืองโบราณอินทรามูรอส เป็นสถานที่ท่องเที่ยวยอดนิยมเมื่อมาเยือนมะนิลา ภายในป้อมอินทรามูรอส ถูกสร้างขึ้นมาเพื่อเป็นศูนย์กลางในการปกครอง การศึกษา วัฒนธรรม ศาสนา และการค้า ลักษณะทางสถาปัตยกรรมเหมือนเมืองในสมัยยุโรปยุคกลาง ที่มีกำแพงล้อมรอบและป้อมยามมิดชิด ภายในพื้นที่เกือบ 400 ไร่ ถูกล้อมรอบด้วยกำแพงหินสูงที่มีโบสถ์ โรงเรียน และสถานที่ราชการตั้งอยู่ภายใน โบราไก เป็นหนึ่งในหมู่เกาะที่ดีที่สุดในฟิลิปปินส์ เป็นเกาะที่เป็นสถานที่ท่องเที่ยวเป็นอันดับหนึ่งของโลก ตั้งอยู่ประมาณ 315 กิโลเมตร ทางใต้ของมะนิลา โบราไกขึ้นชื่ออย่างมากในเรื่องของหาดทรายที่เป็นสีขาวและสะอาดมาก นาขั้นบันไดบานาเว เป็นสถานที่ที่มีการปลูกข้าวแบบขั้นบันได บนเกาะลูซอน ประเทศฟิลิปปินส์ ได้รับการยกย่องให้เป็นมรดกโลก นาขั้นบันไดเป็นภูมิทัศน์วัฒนธรรมโบราณที่สวยงาม เป็นตัวอย่างที่ดีของการทำการเกษตรแบบยั่งยืนด้วยเทคนิคดั้งเดิม ถูกสร้างขึ้นสำหรับการเพาะปลูก โดยชนเผ่าอิฟูเกา ที่อพยพจากประเทศไต้หวันมาสู่ฟิลิปปินส์กว่า 2,000 ปีมาแล้ว อะโดโบ หรือสตูฟิลิปปินส์ เป็นอาหารยอดนิยมของประเทศฟิลิปปินส์ ทำจากหมูหรือไก่ที่ผ่านกรรมวิธีการหมักและปรุงรส โดยจะใส่ซีอิ๊วขาว น้ำส้มสายชู กระเทียมสับ ใบกระวาน พริกไทยดำ และมักมีสีน้ำตาลจากการทอดหรืออบในกระทะ ซินิกัง คือต้มส้มหรือแกงส้มของชาวฟิลิปปินส์ เป็นอาหารพื้นเมืองที่ถือว่าเป็นอาหารประจำชาติของฟิลิปปินส์ มีรสเปรี้ยว ปรุงกับเนื้อสัตว์ได้หลายชนิด เช่น เนื้อหมู เนื้อวัว ไก่ ปลา กุ้ง และผักอีกหลายชนิด ฮาโลฮาโล เป็นของหวานยอดนิยมของประเทศฟิลิปปินส์ โดยนำน้ำแข็งบดมาเติมด้วยเครื่องเคียง เช่น มะพร้าวอ่อน ไอศกรีม สับปะรด และอื่นๆ ก่อนจะปิดท้ายด้วยการราดนมข้นหวานและน้ำเชื่อม เทศกาลอาติอาฮาน จัดขึ้นเพื่อรำลึกและแสดงความเคารพต่อเอตาส ชนเผ่าแรกที่มาตั้งรกรากอยู่บนเกาะแห่งหนึ่งในฟิลิปปินส์ และรำลึกถึงพระเยซูคริสต์ในวัยเด็ก โดยจะแต่งตัวเลียนแบบชนเผ่าเอตาส แล้วออกมารำรื่นเริงบนท้องถนนในเมืองคาลิบู เทศกาลซินูล็อก งานนี้จะจัดขึ้นในวันอาทิตย์ที่ 3 ของเดือนมกราคมทุกปี เป็นงานที่จัดขึ้นเพื่อรำลึกถึงนักบุญซานโตนินอย โดยจะจัดแสดงดนตรีและมีขบวนพาเหรดแฟนซีทั่วเมืองเซบู เทศกาลดินายัง งานนี้จัดขึ้นเพื่อรำลึกถึงนักบุญซานโตนินอย เช่นเดียวกับเทศกาลซินูล็อก แต่จะจัดขึ้นในสัปดาห์ที่ 4 ของเดือนมกราคม ที่เมืองอิโลอิโย โยโย่ เป็นของเล่นพื้นบ้านที่เป็นที่นิยมของเด็กๆ มีลักษณะเป็นลูกล้อหรือจานหมุน2ชิ้นประกบเข้าด้วยกัน โดยมีแกนยึดตรงกลาง มีเชือก1เส้นคล้องแกนกลางนั้น วิธีการเล่นคือ จับปลายเชือกด้านที่อิสระ แล้วพันเชือกส่วนที่เหลือรอบแกนหมุน จากนั้นสะบัดปลายเชือกและเลี้ยงโยโย่ให้หมุนต่อเนื่อง ตินิกลิง เป็นหนึ่งในการเต้นรำดั้งเดิมของฟิลิปปินส์ที่เป็นที่นิยมและรู้จักกันมากที่สุด ใช้ลำไม้ไผ่ในการแสดง โฮเซ ริชัส เป็นนักเขียนและวีรบุรุษคนสำคัญในการต่อสู้เพื่อเรียกร้องเอกราชจากสเปน เขาเสียชีวิตจากการตัดสินโทษประหาร ซึ่งส่งผลให้ชาวฟิลิปปินส์ลุกขึ้นสู้จนขับไล่สเปนออกไปได้ คอรี อากิโน ประธานาธิบดีคนที่ 11 ของฟิลิปปินส์ หลังจากเป็นผู้นำประชาชนเดินขบวนประท้วง โค่นล้มอำนาจของประธานาธิบดีเฟอร์ดินานด์ มาร์กอส ที่สำคัญคือ เธอเป็นประธานาธิบดีหญิงคนแรกของประเทศฟิลิปปินส์ และเป็นประธานาธิบดีหญิงคนแรกของทวีปเอเชีย แมนนี่ ปาเกียว นักมวยสากลและนักการเมืองชาวฟิลิปปินส์ เป็นนักมวยชาวเอเชียรายแรกที่ได้ครองแชมป์โลกถึง 8 รุ่น ปาเกียวได้สมัครรับเลือกตั้งเป็นสมาชิกผู้แทนราษฎรจังหวัดซารังกานี ในการเลือกตั้งทั่วไป และได้รับเลือกตั้งด้วยคะแนนที่ขาดลอยจากคู่แข่งเป็นอย่างมาก วันชาติ สาธารณรัฐฟิลิปปินส์ 12 มิถุนายน ประเทศฟิลิปปินส์เคยเป็นอาณานิคมของสเปน และได้รับเอกราชเมื่อวันที่ 12 มิถุนายน 2441 และได้ยึดถือวันนี้เป็นวันชาติตลอดมา หลังจากที่เราได้ทำความรู้จักกับประเทศฟิลิปปินส์แล้ว เรายังมีเรื่องที่ควรรู้ก่อนที่จะไปเยือนประเทศฟิลิปปินส์มาฝากกันนะครับ นั่นก็คือ เวลาในประเทศฟิลิปปินส์จะเร็วกว่าประเทศไทยประมาณ 1 ชั่วโมง ในประเทศฟิลิปปินส์จะไม่มีมะนาวนะครับ จะมีแต่เพียงส้มจี๊ดลูกเล็กๆ เท่านั้น เราไม่ควรพกของที่มีค่าติดตัวไว้เยอะๆนะครับ เพราะในประเทศฟิลิปปินส์จะเกิดการโจรกรรมบ่อยมากนะครับ หากเราจะไปเยือนเมืองบาเกียว เราควรพกร่มติดตัวไว้ตลอดนะครับ เพราะเมืองบาเกียวเป็นเมืองที่มีฝนตกมากที่สุดในแถบอาเซียนเลยนะครับ และสุดท้ายห้างสรรพสินค้าเครือ SM Mall ในประเทศฟิลิปปินส์มีขนาดใหญ่ติดอันดับโลกเลยทีเดียว ลองไปดูกันนะครับ เป็นยังไงกันบ้างล่ะครับสำหรับประเทศฟิลิปปินส์มีความน่าสนใจเลยทีเดียวใช่ไหมครับ ไม่ว่าจะเป็นสถานที่ท่องเที่ยว อาหาร การเล่น ซึ่งประเทศฟิลิปปินส์เป็นหนึ่งในประเทศอาเซียน ที่แนะนำให้ไปเที่ยวกันเยอะๆนะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ
Wake me up, wake me up, wake me up when you come back. I'll be here, I'll be waiting here for you.